สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ เราก็จะมา เขาเรียกว่ายังไงนะ มาโหลด Minecraft กันนะสำหรับใครที่ไม่มี Minecraft นะครับ นี่แล้วก็พิมพ์ เดี๋ยวแป๊บนึง รัว สี่ สาม แล้วก็เก้าเก้า เห็นไหมแล้วเราก็กด นี่ไป เห็นไหม เราก็จะเจอกับ สี่ สามเก้าเก้า เป็น ตัวอักษรจีน แล้วก็กด กดไม่ได้วะ ทำไม กดลองกด โอเค ได้ละ ได้ละ มันจะมีมาครับ เดี๋ยวแป๊บนึง มี Minecraft แล้วไม่ใช่ แล้วก็พิมพ์คำว่า M เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง จะมี Minecraft อยู่นะ นี่ครับแม่ครับ ถ้าใครเจอแบบนี้ก็โหลดไปเลยครับ เรากดตรงนี้ กดตรงดาวน์โหลดนี่ ตรงสีเขียวๆเนี่ย พอเรากดปุ๊บ พอเรากดปุ๊บ แล้วก็กด กด อ๋อ มันต้อง ดาวน์โหลดเขาเรียกว่าไงนะ แป๊บนึงนะครับผู้ชม เขาเรียกว่ามันต้องดาวน์โหลด สี่สามเก้าเก้า มาก่อน แป๊บนึงแป๊บนึง คือแมปมันรัว แป๊บนึงนะ สี่สามเก้าเก้า อยู่ไหนก็ไม่รู้ ผมไม่ได้โหลดมา นี่ไง สี่สามเก้าเก้า อันนี้ผมโหลดมาอยู่แล้วนะ นี่เห็นไหม Minecraft อยู่ตรงนี้ ต้องดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ ดาวน์โหลดตัว อันนี้ยังเป็นของเบต้า นะครับ ยังเป็นของเบต้าอยู่เลยนะครับ อันนี้เป็นของเบต้าแท้ครับ กำลังดาวน์โหลดเกม อ่ะแล้วเข้าถึง ไม่ไม่ พอเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว เราอย่ากดหยุดนะ ถ้าหยุดเนี่ยมันจะหยุดเลย มันจะเริ่มใหม่ อ่าเต็มแล้ว แม้มันจะมันจะขึ้นว่าไม่ทราบ เนี่ย มันก็จะขึ้นว่าแอปพลิเคชันนี้หรือแอปพลิเคชันที่ไม่ต้องการถึงข้อพิเศษใดๆ แล้วก็กดติดตั้งไป กำลังดาวน์โหลดนะ ก็รอนิดหน่อย เดี๋ยวผมตัดภาพตอนดาวน์โหลดเสร็จ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดไปที่ Minecraft เลย อันนี้เป็นของเบต้านะ ย้ำอีกที อันนี้เป็นของเบต้า ก็ อันนี้ก็ให้แมปเล่นสองอ่ะ เล่นสองคนก็ได้ หลายคนก็ได้นะ นี่เห็นไหม อันนี้เป็นของเบต้า เพราะว่าอันนี้ยังเป็นเวอร์ชันใหม่อยู่เลย มาอันนี้ผมเป็นตัวสตีฟ ก็สามารถเลือกตัวได้ แต่ว่ามันต้องเขาเรียกว่าอย่างไง เขาต้องซื้อตัวละครนะ เนี่ย แป๊บนึง เนี่ยมันต้องเป็นตัวละครเนี่ย อันนี้เป็นตัว sandbox ตัวบล็อกกันเนี่ย ซึ่งพวกเนี้ย ก็คือจะซื้อตังค์ทั้งหมดนะ โอเค ไปเล่นกันเลย แบบนี้ผมก็สร้างไปที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเคนะ โอเค ก็ถ้ากดสร้างกดตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็ แล้วก็ปรับเป็นโหมดอะไรก็ได้ อันนี้เป็นโหมด อันนี้เป็นโหมด โหมด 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 โหมดอะไรวะ โหมดเออ โหมดสร้างสรรค์ อันนี้ก็โหมดเอาชีวิตรอด แล้วกดสร้างไป คือเราไม่กดไอ้เมื่อกี้เนี้ย ก็คือจะ เขาจะสุ่มไอ้แผนที่มาเลยโอเค ตอนดาวน์โหลดมาเสร็จแล้ว เราเราโหลดมาเสร็จแล้วแล้ว แล้วขั้นตอนขั้นตอนต่อไปล่ะ ขั้นตอนต่อไปทำยังไง ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรา ให้เราเนี่ยทุบต้นไม้ก่อน โอเค แค่นี้แหละครับ ขอบคุณมากๆที่รับชม ก็ฝากติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน